หน้าบันซึ่งเคยเป็นไม้แกะสลักลงรักปิดทองก็ตัดทิ้งเป็นหน้าบันก่ออิฐถือปูนท่านผู้ชมเห็นเนี่ยประดับด้วยกระเบื้องนะครับกระเบื้องเขียนสีแล้วก็เคลือบ อันนี้เนี่ยเป็นกระเบื้อง ปั้นแบนๆเป็นแผ่นกระเบื้องแบนแล้วก็เขียนสีเอาแล้วก็เคลือบไม่ได้ทำเป็นลายนูนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นยอดบนสุดเลยก็จะเป็นแจกันจีนนะแล้วก็มีช่อดอกไม้อยู่ข้างบน ใต้แจกันลงมาเนี่ยเป็นเก้าอี้เราสีม่วงๆเราเรียกว่ากีนะครับมีกีรองรับแจกันแล้วก็มีช่อดอกไม้อยู่บนแจกัน ซ้ายกับขวาของกีเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปกิเลนเป็นกิเลนนะท่านผู้ชมครับเนี่ยตัวกิเลนไม่ใช่สิงโตยืนสี่ขาเลยเป็นกิเลนยืนอยู่บนแท่นสี่เหลี่ยมนะครับสีเหลืองๆเขียวๆเนี่ยเป็นแท่นสี่เหลี่ยมรองรับ ใต้แท่นสี่เหลี่ยมของสิงตัวกิเลนลงมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเป็นอ่างบัว อ่างบัวซ้ายขวา วางอยู่บนกีเตี้ยๆระหว่างอ่างบัวทั้งสองเนี่ยนะครับก็มีกีสูงขึ้นมาอีกนิดนึงวางแจกันในแจกันเนี่ยนะครับก็จะปักพวกขนนกนะครับขนนกขนไก่ฟ้านะครับแล้วก็ปัก ไม้แขวนเครื่องมงคลต่างๆนะครับตอนล่างสุดของหน้าบันซ้ายขวาของกระถางบัวเนี่ยเราก็จะเห็นฐานเตี้ยๆมีกิเลนอีก2ตัวแหงนหน้าขึ้นไปข้างบนเลยนะครับก็อันนี้ก็คือหน้าบันท่อนบนของพระอุโบสถ ส่วนหน้าบันท่อนล่างเนี่ยนะครับสวยมากเลยนะครับทำเป็นแผ่นกระเบื้องเคลือบสีนะครับ เป็นรูปกระเช้าดอกไม้นะครับกระเช้าดอกไม้6กระเช้านะครับแล้วก็มีอุบะมีเครื่องแขวนอยู่ใต้กระเช้าอย่างงดงามลายรูปกระเช้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมงคล หมายแทนถึงความสุขนะครับหมายแทนถึงความสุขความสมหวังนะครับแล้วก็ซ้ายสุดขวาสุดของหน้าบันตอนล่างเป็นรูปค้างคาวเป็นรูปค้างคาวข้างละ3ตัว ค้างคาวสีดำๆเห็นไหมค้างคาว3ตัวค้างคาว3ตัวกำลังลุมล้อมอะไรลุมล้อมรูปทับทิม ค้างคาวจะมากินทับทิมอันนี้ก็คือส่วนพระอุโบสถ